สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ โอ้นี่มีกรมการปกครองมาต้อนรับนะครับ นี่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ จากกรมการปกครองอำเภอกันทรวิชัยนะครับ น่าจะเป็นทีมงานของนายอำเภอเนาะ ทีมงานของนายอำเภอ
ครับผมครับเบบอยครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ที่วัดนะครับที่วัดนะฮะถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ นะครับ จุดบริการของเราอ่าจุดที่เราจะเอาน้ำมาให้ก็ไม่รู้ตรงไหนนะฮะ อ่าน่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่านะฮะ
ถ่ายคลิปกัน เดี๋ยวบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่วัดเราถึง เราถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าจะขนลงไม่ได้ขนลงนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ โอ้ชาวบ้านมาเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ชาวบ้านมารอเต็มเลยนะครับ ครับพี่ นี่นะครับ บรรยากาศที่วัดนะครับ ตอนนี้ เต็มแล้วนะครับ อ่าลุงพลมานะ นี่ครับลุงมาแล้วนะครับ <laughs>
นะครับเจอชาวบ้านนะครับผม เอาละฮะ
โดนลุมนะครับ ตอนนี้โดนลุมแล้วลุงพลโดนลุมแล้วครับ โอ้โหถึงวัดแล้ว ถึงวัดแล้วโดนลุมเลยนะครับ ดูครับ วัดแตกนะครับ ตอนนี้วัดแตกนะครับ
อ่าตอนนี้วัดแตกนะคะ FC ทุกคน
ดูนะครับ คนนะครับ ดูคนนะครับ
ตอนนี้วัดแตกครับ ตอนนี้ภาพบรรยากาศนะคะ FC ทุกคน
เอาไปท้ายเลยครับ โอ้ครับวัดแตกครับตอนนี้ โอ้ จับหันหลังเลย
ฟันบอกพี่มาเลย
โอ้ครับดูนะครับ
ไปเลย แอนโหลดคลิปอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะ
มีชาวบ้านมาให้ความต้อนรับลุงพลนะครับ
ดูนะครับ วัดแทบแตกนะครับตอนนี้ดูคนมารอต้อนรับนะครับ โอ้โหกรี๊ดลั่นนะครับโอ้โห ให้ลุงใส่แมสให้ลุงใส่แมส ดูนะครับ FC ลุงพลนะครับมารอต้อนรับ ถือว่าอบอุ่นมากนะครับวัดนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่วินครับ บรรยากาศเนาะเราเพิ่งมาถึงนะครับ
save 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 นะคะ save save
ยังครับกำลังมาครับ ติดหกล้อกำลังมา
แคบเนาะ
แคบรถใหญ่วิ่ง
เป็นห่วงหกล้อมากเลย
ได้มา
นี่นะครับล่าสุดนะครับถึงวัดแล้วเนาะ
ผมจำได้นะ FC ครับค่าของลุงพลก็คือ
โอ้ท่านประหลัดนะครับ ประหลัดมาต้อนรับอย่างดีนะครับ
อันนี้ปลัดอำเภอนะคะนายเสรีเก็บศรี จากปลัดอำเภอค่ะ
ตอนนี้ คณะอสมลุมนะครับตอนนี้
อสมรุมแล้ว อสมรุมนะคะตอนนี้
อยู่นี่มีห้าง
โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
รอให้พี่ครับพี่น้อง
ก่อนนะคะ
กับผู้กับผู้งามนะครับผู้งามกับผู้ที่อยู่
จุดเนี้ย
ทุกคนรอนะครับรอรอที่นะครับ
ล่าสุดนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเลยนะครับ สดๆครับตอนนี้ไทยบ้านนอกกำลังขึ้นไลฟ์นะครับ กำลังเตรียมไลฟ์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ดูนะครับโอ้คนเยอะมากนะครับเนี่ย
เดี๋ยวรักษาระยะ
อ่าบอกช่องหน่อยบอกช่อง
เด้อครับ อ่าเขาได้ยินอยู่บ่
เคยเบิ่งมา
อันนี้
เอ้า
MU NINE Channel ครับ
จ่าเอ็มจากจ่าเอ็มบ่
ไม่ได้เบิ่งบ่ ไปเบิ่งเด้อ
จากไอ้พัดเนาะเนี่ยแอดมินเด้อเนี่ย นี่นะครับโอ้ลุงพลป้าแตนนะครับ
ครับขอเป็นจะได้โอนครับเนาะ วันนี้มาให้เห็นถึงที่บ้านเลยนะ ไม่ต้องไปหากกอกนะ
เจอผู้ใหญ่พลแม่ครอบครัว คุณลุงใจดี
วัดแตกนะครับวัดแตกตอนนี้วัดแตกนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเนี่ย
วัดแตกกรี๊ดสนั่นนะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับที่วัด ทุกคนนะครับ ก็ใส่แมสนะทุกคนใส่แมสนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการ ตอนนี้ โอ้ดูนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
โอ้ตอนนี้นะคะแตกแล้ว
FC คิดถึงแย่แล้วนะ อ่านี่ครับเห็นว่าบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้
ซีปื้มนะคะทุกคน ซีปื้ม โอเค
บรรยากาศล่าสุดประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ